แค่นี้นะครับ สามารถไล่ยุงได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่เราใช้แค่ส่วนผสมสองอย่างนะครับ ปลอดภัยไร้สารพิษนะครับ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำน้ำยากันยุงนะครับ เพื่อเราจะเอาไว้ ไล่ยุงครับให้สัตว์เลี้ยงเรานะครับ ก็จะพวก วัวพวกควายพวกหมูนะครับ ถ้าใครเลี้ยงไว้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป ทำการจุดไฟ นะครับ เพื่อเอาควันนะครับ มาไล่ยุงครับ วิธีการนี้นะครับก็ ปลอดภัยไร้สารชัวร์นะครับ ก็ ของเรานะครับก็จะมีนี่ครับ กระเทียมนะครับ เรานำกระเทียมมาสามหัวครับ ก็นำมาตำนะครับ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็มีขวดเปล่านะครับ นี่ครับ เมื่อเราได้ขวดมาครับ เราก็ทำการเจาะรูนะครับ เจาะประมาณครึ่งขวดนะครับ ครึ่งล่าง ไม่ต้องเจาะนะครับ ส่วนครึ่งบนนะครับ ก็เจาะรูให้ทั่วให้รอบแบบนี้นะครับ ก็วิธีการทำก็ง่ายมากนะครับ ก็นำกระเทียมครับมาใส่ในขวดนะครับ นี่ครับก็นำมาใส่ในขวดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำน้ำส้มสายชูนะครับ มาเท ครับใส่ไปครับให้ ท่วม กระเทียมเรานะครับ นี่ครับใส่น้ำส้มสายชูประมาณนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับสองอย่างนะครับ ก็นำไปแขวนไว้ในคอกวัวคอกควายคอกหมูนะครับ นี่ครับที่เราทำใส่ขวดนะครับ ที่ ทำไมไม่ทำใส่ ถ้วยนะครับ เพราะว่า ทำใส่ขวดนะครับ อ่าเราจะยืดอายุการระเหยของ น้ำส้มสายชูได้นะครับ ส่วนถ้าใส่ถ้วยนะครับ ก็จะระเหยไวนะครับทำให้น้ำส้มสายชูเราแห้งไวนะครับ ก็ถ้าน้ำส้มสายชูเราแห้งเราก็สามารถเติมได้ตลอดนะครับ จนกว่า กระเทียมเรานะครับ จะเน่านะครับ นี่ครับ ส่วนฝาก็เจาะรูครับ เพื่อเอาไว้ อ่าใส่เชือกแขวนนะครับ นี่ครับก็ วิธีการนี้นะครับ ไล่ยุงได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับก็นำเชือกมาผูกไว้แบบนี้นะครับ ก็เอาไปแขวนไว้ได้เลยนะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับเราก็นำมาแขวนไว้ตามคอกวัวคอกควายเรานะครับ หรือจะเป็นคอกหมูนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ มันมาดูนะครับว่าน้ำส้มสายชูเราแห้งยังครับ ก็ประมาณ ห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับน้ำส้มสายชูเราก็จะแห้งนะครับ แล้วก็นำมาเติมได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ